ครับ คลิปนี้ เป็นคลิปที่สอนวิธีการดูหนังแท้และหนังเทียมนะครับ หนังแท้ตัวนี้หนังแท้นะครับ ตัวนี้หนังแท้ ตัวนี้ พี ยู ตัวนี้ Bonded Leather วิธีดูหนังแท้นะครับ ดูง่ายๆนะครับ หนังแท้เนี่ย จะยืดได้ทุกทางนะครับ หนังแท้เนี่ยจะยืดได้ พอดึงไปจะรู้สึกว่ามันจะยืดได้ แต่ถ้าเป็น bond leather จะยืดได้ด้านเดียว ด้านนี้จะยืดไม่ได้ อ่า นะครับ อันนี้ พี ยู นะ พี ยู ด้านนี้จะยืดได้ จะยืด จะรู้สึกว่ายืดได้ แต่ด้านนี้เนี่ยจะยืดไม่ได้ เพราะมันเป็นผ้า หลังมันเป็นผ้า เห็นไหมครับ เขาจะทำเลียนแบบธรรมชาติให้เหมือนหนังแท้นะครับ หนังแท้ จะมีความธรรมชาติสูงนะครับ ตัวผิวนะครับ ดูด้วยตานะครับ ดูด้วยตา จะมีความธรรมชาติสูง ด้านหลังเนี่ย จะมีขนๆหน่อยนะครับ จะเห็นไหมครับ เนื้อมันจะมี texture จับแล้วจะรู้สึกอะครับ นี่ พี ยู ตัวนี้ พี ยู เนี่ย ผิวเขาจะเป็นระเบียบ เห็นไหมครับ ด้านหลังเป็นผ้าเหมือนกัน ด้านหลังก็เป็นผ้า พี ยู Bonded Leather มันก็จะเป็นผิวเขาจะเป็นละเอียด เห็นไหมครับ อีกวิธีหนึ่งคือดมกลิ่น หนังแท้จะมีกลิ่นธรรมชาติ จะมีกลิ่นหนัง จะมีกลิ่นหนัง พวกหนังแท้เนี่ยจะมีกลิ่นหนัง พวกนี้จะมีกลิ่นหนัง พวกนี้จะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นพลาสติก ไม่ใช่กลิ่นหนังแท้นะครับ หนังแท้เนี่ย ถ้าจุดไฟเนี่ย จะไม่ติด หรือติดก็จะติดแล้วก็ดับเองนะครับ ส่วนตัวหนังเทียม จุดไฟแล้วจะติดพ่นเป็นพลาสติกนะครับ สุดท้าย ก็ต้องกลับมาดูว่าเป็นความน่าเชื่อถือของผู้ผลิตหรือผู้ขายเองนะครับ ว่าขายหนังแท้หรือว่า ขายหนังแท้ ที่เป็นหนังเทียม อันนี้ก็ต้องพิจารณากันนะครับ